รอมานานแล้วนะครับสำหรับ WatchOS เวอร์ชัน11 สิ่งที่ผมพบมากับบริการหมอคอม 1414 Plus นะครับผมก็คือเลือกเสียงเรียกเข้า มันมีก่อนหน้านี้ไหมแต่พออัปเดตเป็น WatchOS 11 แล้วมาเจอก็เลยตี้ต่างว่าเพิ่มเข้ามาใน WatchOS เวอร์ชัน11 นะครับ ใครที่ใช้นาฬิกา Apple Watch ของทาง Apple อยู่ อัปเดตเป็น WatchOS 11 กันแล้วนะครับ ผมสาธิตด้วยการเปิดตัวอ่านหน้าจอที่ชื่อว่า VoiceOver สำหรับผู้พิการทางสายตานะครับ เพราะคนทำสื่อคนนี้ก็เป็นคนตาบอดตาใสดังนั้น ถ้าเพื่อนๆ คนทั่วไปเข้ามาดูก็ดูตามเมนูและกดจิ้มตามเมนูนะครับ แต่ผมจะสาธิตและแนะนำให้สำหรับเพื่อนคนตาบอดโดยการใช้งาน VoiceOver นะครับ ดังนั้นอาจจะมีเสียงที่เพื่อนๆ อาจจะงงๆกันอยู่ว่าเสียงอะไรเนาะเบื้องต้นปลุกหน้าจอขึ้นมาครับ ผมอัปเดต
14:57
เป็น WatchOS 11 และใช้เสียง Siri ผู้ชายนะครับ เริ่มต้นเข้ากดปุ่ม Digital Crown
แอป กระเป๋าสตางค์
เข้าแอปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปัดซ้ายปัดขวาหา
การตั้งค่า
การตั้งค่าให้เจอนะครับ เจอการตั้งค่าเมื่อไหร่นะครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver บน Apple Watch
หมวดข้ามสิการตั้งค่าหัวข้อ
หรือคุณจะเข้าผ่านแอปพลิเคชัน Watch บน iPhone เลยก็ได้นะครับ เข้าแอปพลิเคชัน Watch แล้ว ปัดซ้ายหรือปัดขวาปัดขวาปัดขวาไปหาเมนูที่ชื่อว่าเสียงและการสั่นนะครับ
หมวดข้ามสิการแจ้งเตือนวิดเจ็ตซ้อนอัจฉริยะ
นี่ครับ บน Apple Watch ผมทำบนนาฬิกาเลยนะครับ ก็ 1 นิ้วปัดขวามาเรื่อยๆ
ทั่วไป โฟกัส โหมดเครื่องบิน
หาเสียงและการสั่น
Cellular Wi-Fi บลูทูธ จอภาพ มุมมองแอป คำสั่งมือ การช่วยการเข้าถึง Siri เสียง และการสั่น
นี่แหละครับ หาเมนูนี้ครับที่มีกรอบตรงนี้แหละครับ ถ้าเพื่อนๆคนทั่วไปเข้ามาในการตั้งค่าจิ้มไปที่เสียงและการสั่นเลยครับ ผมจะ 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver พอเข้ามาแล้วจะอยู่ที่ปุ่มย้อนกลับให้ปัดขวามา
เสียงปุ่มย้อนกลับ เสียง และการสั่นหัวข้อ
ขวามาครับ
เสียงเรียกเข้า และเสียงเตือนหัวข้อ
นี่ครับจะมีหัวข้อเสียงเรียกเข้าและเสียงเตือนเลย
ระดับเสียง
นี่ป
100% สามารถปรับได้
รับระดับเสียงได้ของเสียง
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
เรียกเข้านะครับ
เลือกเพื่อปรับค่า
โดยการ 1 นิ้วปัดลง
ระดับเสียง 94% สามารถปรับ
ปัดลง
88%
ลดระดับเสียงเรียกเข้า หรือ 1 นิ้วปัดขึ้น 1 นิ้วปัดขึ้น
94% 100%
ให้เป็น 100% สูงสุดที่
100%
100 นะครับ ปัดขึ้นก็เต็มที่ 100 แล้วอ่ะโอเค ปัดขวามาต่อ
โหมดปิดเสียง ปุ่มสวิตช์ปิด
ตรงนี้โหมดปิดเสียงอย่
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
าไปเปิดนะ เปิดเดี๋ยวเสียงเรียกเข้าไม่มีนะ โอเคครับ 1 นิ้วปัดขวามา
การสั่นค่าเริ่มต้น
การสั่นเป็นค่าเริ่มต้นไว้ 1 นิ้วปัดขวามา
โหมดปิดเสียงจะไม่ปิดเสียงนาฬิกาปลุก
ปัดขวามา
เสียงเรียกเข้ากลกรวด
นี่เสียงเรียกเข้านะครับเขาอ่านถ้าบน Apple Watch มันอ่านยังไงไม่รู้นะเสียง Siri เนี่ย เอาเป็นว่าค่าเริ่มต้นน่ะก็เป็นเสียงที่เราคุ้นเคยแล้วกัน เราก็ 1 นิ้วแตะ2ครั้งที่คำว่า
เสียงเรียกเข้ากลกรวด
นี่ครับปุ๊บเข้าไป 1 นิ้วแตะ2 ครั้ง
กลกรวดค่าเริ่มต้น เลือกอยู่
เนี่ยเขาเลือกอยู่เดี๋ยวเราลองฟังค่าเริ่มต้นนะ
กลกรวด ค่าเริ่มต้น เลือกอยู่
อันนี้คือเสียงเรียกเข้าค่าเริ่มต้นที่เราคุ้นเคยกัน ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าตอนนี้ ถ้าผมนับไม่ผิดมีทั้งหมด 8 เสียงรวมเสียงค่าเริ่มต้นนะครับ โอ้โห ก็ ก็รู้สึกว่ามันทำเดี๋ยวนะครับ
ไขแลน
โอ้โห
กลกรวดค่าเริ่มต้นเลือกอยู่
เดี๋ยวนะมีเสียง นกมาด้วยนะก็แสดงว่าครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงแล้วผมตั้งไว้
ไขแลน
ไขลานไขลานนะอันนี้น่าจะเป็นไขลาน เพื่อนๆก็ปัดขวามาก็จะมีตัวเลือกเราต้องการตัวไหนเราก็1นิ้วแตะ2ครั้งหรือฟังก่อนก็ได้ถ้าฟังก่อนคือเลือกเลย1นิ้วแตะ2ครั้ง
ไขแลน
นี่อันนี้คือเสียงที่2นะ โอ้โห ตึ๊ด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  ปัดขวามาต่อ
ไขแลนไขแลน
ถ้าปัดไม่ไปนะครับ
กลกรวดค่าเริ่มต้น
ให้เราแตะตรงกลางหน้าจอแล้วปัดขวามาใหม่
ไขแลนเลือกอยู่
เขาก็จะเลือกไปเลยเวลาเรากดฟังนะครับก็เลือกไปเลยเราก็ปัดขวามา
จิงเกิน
jingle ถ้าคุณต้องการฟัง jingle ก็หรือเลือกเลยก็1นิ้วแตะ2ครั้ง
จิงเกิน
อันนี้มันคุ้นๆเนาะ เราก็ปัดขวามา
จิงเกิน
เนี่ยเขาก็ไม่ไปใช่ไหมครับเราก็แตะตรงกลางหน้าจอแล้วปัดขวามา
จิงเกินเลือกอยู่ ปิด
มีปิดด้วยเหรอ
โฟกัสปิดจิงเกินเลือกอยู่
อ้าว
ปิดโฟกัส
เนี่ยมีปิดคืออะไรอ่ะ
ปิด ปิด
อ๋อบิดเหรอบิดหรือปิด อันนี้คือเสียงต่อมา
ปิดเลือกโฟกัส
ลองโฟกัส
โฟกัส
ตุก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 อย่างเงี้ย
โฟกัส
แค่เนี้ย
โฟกัส
โอ้อ่ะ
มหัศจรรย์โฟกัสมหัศจรรย์
มหัศจรรย์มหัศจรรย์เป็นไงครับ1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
มหัศจรรย์
อ๋อก็ทุกอันนะครับพอ1นิ้วแตะตรงกลางหน้าจอแล้วปัดขวาไปเลือกตัวต่อไป
ส่งผ่านยยุรัตส่งผ่าน
เนี่ย ส่งผ่านพอเจอส่งผ่านแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
ส่งผ่าน
มันก็คล้ายบน iPhone แบบเสียงพวกนี้เอา1นิ้วแตะตรงกลางแล้ว1นิ้วปัดขวา
ยยุราตรี ยยุราตรีส่งผ่าน
เนี่ย
ยยุราตรี
ริวรัตลีคืออะไรวะ
ยยุราตรี
งง ขออภัยครับเพื่อนๆ อย่างเงี้ยก็มีประมาณตัวเลือก
ยยุราตรียยุราส่งผ่าน
เนี่ย มี2 3 4
มหัศจรรย์ โฟกัส ปิด
5 6
จิงเกิน ไขแลน
7
กลกรวดค่าเริ่มต้น
8 อันนะครับ ผมก็กลับไปเลือกค่าเริ่มต้นนะครับก็ปัดซ้ายปัดขวาเลือกเอา
ไขแลนกลกรวดค่าเริ่มต้น
เนี่ยอยากได้เสียงไหนก็1นิ้วแตะ2ครั้ง
กลกรวดค่าเริ่มต้น
คุณก็เลือกเอานะว่าคุณอยากใช้เสียงไหนนะครับผมก็ถือว่ามีมาให้คุณได้เลือกเปลี่ยนเพื่อจะได้ไม่ซ้ำกับของเพื่อนบ้างเพราะของเดิมก็มีแต่เสียงเนี้ย
กลกรวดค่าเริ่มต้น
เนี่ย ของเดิมก็มีแต่เสียงเนี้ยมาWatchOS 19 ก็เสียงนี้มาตลอดก็2ปีนี้ก็เปลี่ยนกันบ้างนะครับมีให้เลือกถึง8เสียงอ่ะปัดซ้ายมาที่ปุ่ม
ปุ่มย้อนกลับ
ย้อนกลับนะครับแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
ปุ่มย้อนกลับเสียงเรียกเข้ากลกรวด
คือ นอกจากเสียงเรียกเข้าแล้วคุณปัดขวามา
เสียงข้อความกังวาน
ตั้งเสียงข้อความของ Apple Watch แยกได้ด้วยปัดขวามา
เมลใหม่กังวาน
เมลใหม่ให้เข้า Apple Watch เป็นเสียงอะไร
เสียงเตือนปฏิทินช่วงเวลา
เนี่ย เสียงเตือนปฏิทิน
เสียงเตือนความจำช่วงเวลา
เสียงเตือนความจำหรือแม้กระทั่งปัดขวามา
เสียงเตือนเริ่มต้นลูกโลก
เสียงเตือนเริ่มต้นเนี่ยครับก็สามารถปรับได้ปกติมีแต่ตึ้งใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลอง1นิ้วแตะ2ครั้งคือแต่ละอันเข้าไปเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปที่เสียงเตือนเริ่มต้น
ลูกโลกค่าเริ่มต้นเลือกอยู่
เนี่ยเรา ลอง1นิ้วแตะ2ครั้งที่เสียงเตือนเริ่มต้นเราคุ้นเคยมากมาตลอด WatchOS หลังๆเนี่ย
ลูกโลก ค่าเริ่มต้น
ตึง
เลือกอยู่
เนี่ย
ลูกโลก ค่าเริ่มต้นกังวาน
แล้วถ้าเราเปลี่ยนเป็นตัวเนี้ยตะวันตะวันอะไรเนี่ย
กังวาน
ปิ้งอันนี้ก็คุ้นเนาะ
เสียงเตือนเริ่มต้นหัวข้อ
ปกติแต่เราคุ้นเคยกับตัวเนี้ย
ลูกโลกค่าเริ่มต้น
ลูกโลกเนี่ย
ลูกโลก ค่าเริ่มต้น
ปึ้ง ก็มีอะไรมั่งเนี่ย
ลูกโลก กังวาน
ตวาดเหรอ
เครื่องจับเวลา
เครื่องจับเวลา
ช่วงเวลา เครื่องจับเวลา
ลองจับ คือถ้าตรงไหนยังปัดไม่ไปให้1นิ้วแตะตรงกลางหน้าจอทีนึงแล้วค่อยปัดซ้ายปัดขวานะครับอย่างเครื่องจับเวลาเคาะ1นิ้วเคาะ2ครั้ง
เครื่องจับเวลา
อันนี้เป็นเครื่องจับเวลา
เครื่องจับเวลา ช่วงเวลา
ช่วงเวลาช่วงเวลา
ช่วงเวลา
ฟิง
ชัยโย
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 ปิ้งปิ้งปิ้งเมื่อกี้
ชัยโย ซ่อมแซม
ซ่อมแซมซ่อมแซม
ซ่อมแซม
ปุ้งปุ้งปุ้ง
ทับผิดแหววาทับพี
เนี่ยเยอะเลย
แหววาเซนรัว ไม่มีไม่มี
เอามีเลือกไม่มีด้วยนะเพื่อนๆไม่มีมันเป็นไง
ไม่มี
ไม่มีก็คือไม่มีนะครับ
เสียงเตือนปุ่มย้อนกลับ
เดี๋ยวครับ
ไม่มี ไม่มี เซนรัว แหววาทับพีซ่อมแซม
ผมก็เนี่ยมันทั้งหมดกี่อันเนี่ย
ทับพี แหววาเซนรุไม่มี ไม่มี เซนรัว
1 2 3 4
แหววา ทับพี ซ่อมแซม ชัยโยช่วงเวลา
5 6
เครื่องจับเวลากังวาน
7 8
ลูกโลก ค่าเริ่มต้น
9 โอ้มี9นะครับผมก็กลับไปเป็นลูกโลกแล้วกันก็1นิ้วแตะ2ครั้ง
ลูกโลกค่าเริ่มต้น
ค่าเริ่มต้นของผมเหมือนเดิมนะครับก็ลองนำไปเรียนรู้กันดูนะครับมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวถ้าพบและเจอมาที่ผมพอที่จะนำมาแบ่งปันได้ก็จะนำมาแบ่งปันกันนี่ก็เป็นเสียงเรียกเข้าเสียงเตือนที่เราสามารถปรับได้แล้วใน WatchOS เวอร์ชัน11 กันนะครับวันนี้บริการหมอคอม 1414 Plus นำความรู้มาฝากกันใครที่ต้องการสอบถามเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ IT สำหรับผู้พิการทางสายตานะครับก็โทรมาสอบถามได้ที่หมายเลขสายด่วนนะครับ1414 พอกดติดได้ยินเสียงตอบรับปุ๊บกด 9 แล้วกด 1 ทันทีแต่ให้บริการเฉพาะในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับสำหรับเพื่อนๆผู้พิการทางสายตายังไม่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรามีบัตรคนพิการนะครับก็มาสมัครสมาชิกเป็นครอบครัวเดียวกันได้ฟรีนะครับเพียงแค่ท่านโทรมาที่ 022463835 และต่อ 310 ในวันและเวลาทำการนะครับจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรา 1414 Plus กันนะครับวันนี้ผมสีโชคบริการหมอคอม 1414 Plus ไปทางเสียงที่เข้าอะไรกันดีเสียงเตือนอะไรกันดีบน Apple Watch ดีเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม